เฮ้ยโยสวัสดีกันด้วยนะครับ นี่คือช่อง DMC แล้วคุณอยู่กับเกม Seven Knights กันนะครับผม ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็จะเป็น patch ใหม่นะครับ ดูจากหน้า interface ที่ดูไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ นะ ก็เก็บ ruby ให้ครบ 500สักทีนะครับผม ใน patch นี้นะก็จะมีใหม่อยู่หลาย ๆ อย่างเลยนะครับเรามาดูอันแรกกัน quiz จากเอลินนะครับผม quiz นี้ก็จะมี ทุกวันนะครับ น่าจะมีทุกวันนะจะไม่ผิดนะครับ ก็จะมีคำถามว่า E1 อะไรวะ <laughs> ก็จะมีคำใบ้นะครับ กดไปก็จะเข้าสู่ เพจนะจ๊ะ แล้วก็จะมี คำใบ้อยู่ที่เพจนะครับคำถามนี่คืออีวาน ก็เขากำลังจะสงสัยเขากำลังจะถามว่าอีวานเนี่ย เกิดในราศีอะไร ก็อีวานนะครับ เกิดในราศีสิงห์แต่ผมอัพคลิปไปมันก็คงจะแบบ ยังไงดีนะ เกินวันคำถามแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนมีกล่องเมย์ปะวะ เฮ้ยมี โอ้โห กล่องเมย์นี่เด็ดมากบอกเลย 775 ruby 168 บาทเท่านั้น พระเจ้าช่วยกี่วันวะเนี่ยกี่วันวะเนี่ย1 เดือนเต็มๆโอ้แหลมมาก ต่อไปนะครับผมจะเป็นใบเรียกอัศวินพิเศษ นะครับผมได้เรียกเกินไปแล้วรอบหนึ่งจริงๆเขาแบบรู้สึกว่าจะเรียกได้วันละรอบนะ ก็ไอที่เลือกอัศวินพิเศษนะครับ ก็ คือยังไงดี เราจะได้ ยังไงดีวะ เราจะได้เซเว่นไนท์นะผมหรือตัวอะไรก็ตามนะครับ ที่เขา ให้มาเป็นรางวัลนะครับ ถ้าสมมุติเราเปิดได้ปุ๊บ มา60 รู80 ruby กับ8โทปาร์ตไม่มีนะจ๊ะ นะครับ ถ้ากดไปถ้าสมมุติว่าเราดันฟลุก ได้ลายเชลใน กระดานหมากล้อมนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเอาไปเลยนะจ๊ะ เวลาจบกิจกรรมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ได้สุ่มอีกรอบหนึ่งนะ ของพรุ่งนี้น่าใช่ รู้สึกว่าน่าจะได้สุ่มแบบ วันละรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งตื่นมาอัปเดต patch อัพ patch เลยนะ แล้วก็รอเย็นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยมา เอา rate ของกิจกรรม Seven Knights นะครับผม ก็จะมีตัวอ๋อใช่ครับ มีตัวใหม่ด้วยนะจ๊ะ ชื่ออารากอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะแป๊บหนึ่งครับอารากอนก็จะมี 5 ดาวกับ 4 ดาว เช่นเคยนะครับ เหมือนตัวอลิสนั่นเองนะ นี่ For the Seven Night คงจะคุ้นๆกันว่าในเฮ้ยเสียงมันคุ้นๆใช่ไหมมาดูตัวอย่างนะครับ การโจมตีของเฮียแกเนี่ยเฮียแกจะไม่อยู่จะยืนอยู่กับที่ยืนอยู่กับที่เลยอะคือแบบไม่เดินไม่แบบไม่อะไรเลยแค่ฟันอย่างเดียวโชะ เนี่ยเอาคูณ2แล้วกันจะได้เร็วๆชึบเนี่ยเฮียแกอยู่ในที่เดิมเนี่ยจริงๆ ปุ้ม ส่วน skill ทำอะไรได้ก็เข้าไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับแม่ ครับต่อไปครับจะเป็นอันดับอัศวินยอดนิยมนะครับผม ใน arena เนี่ยก็ จะมีแบบมีอยู่เท่าไหร่นะมี2ตอนนี้ยังมีอยู่2อันนะฮะจะมีท่ามังกรกับ PVP แล้วเดี๋ยว arena นี่ไม่ใช่ PVP เหรอวะ ช่างมันเถอะ เนาะ โอเคครับอันดับหนึ่งก็จะมีคารอน ของถ้ำมังกรนะอันดับหนึ่งจะมีคารอนเบลิก้าไอรีนป่าวว่าชื่อไอรีนใช่ไหมแล้วก็เซอินแล้วก็ลีน่านะผมเพราะว่าไอ้พวกเนี่ยคือเป็นตัวที่สำคัญมากในการลงมังกรเลยอันดับ2ก็จะมี ไอตัวนี้มาเพิ่มนะครับผมชื่ออะไรวะคล้ายๆกัสเลยคล้ายกัสในเบอร์เซิร์กเลยช่างมันแล้วกัน นะฮะ โอเคต่อไป PVP ครับมันต้องขาดไม่ได้กับลูดี้อยู่แล้วนะลูดี้เบลิก้าเนี่ยกับลูลี่เนี่ยโอ้โหคือแบบเป็นตัวที่ คนจะมีใน PVP แน่นอนนะแต่ผมเครียดปั้นไงผมเลยไม่ทำเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ที่หลังเราไม่เน้น PVP นะจ๊ะตอนนี้ผมขอเน้นมังกรก่อน ก็มีไอรีนด้วยนะครับไอรีนตอนนี้นี่ค่อนข้างจะโกงพอสมควรเลยถ้าแบบปาหอกลงพื้นปั๊บ ทุกคนนี่คือแบบ ช็อตเลยทีเดียวช็อตแบบโอ้โห ผมเคยโดนอยู่ช็อต4ตัวรู้เรื่องเลย เรียบร้อยแพ้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอีกใหม่อีกหรือเปล่าเนาะ ของอลิสนี่คืออะไรเนี่ย What มันคืออะไร มันคืออะไรกันรายการของขวัญดูของขวัญ คืออะไรอ่ะ ใบเรียกอัศวินธาตุแล้วทำยังไงครับเนี่ย ของขวัญอลิสนั้นสะสมในกำหนด เดี๋ยวก่อนมันมีตั้งนานแล้วหรือเปล่าวะหรือว่าผมเพิ่งรู้เออช่างมันเถอะแล้วครับเรามาเข้าเรื่อง
Oh my,
เลยดีกว่ามัน เป็นเรื่องเลยตอนเนี้ย
you look some new items.
มา เรามาเรียกอัศวินระดับสูง10 ครั้งกันดีกว่าตอนนี้ก็ถึง raid แล้ว raid เราก็จะมีเอส เนียแล้วก็ อารากอนนะครับผมนะ เพื่อชอ เดี๋ยวก่อน ขอทำใจก่อน มา คงจะไม่มีตัวเร็วๆให้เราเห็นนะครับ ฟับปั๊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 บ พูดไม่ออก ไอ้พวกตัวจับกินทั้งหลาย ลูกแมวแคตตี้นี่ผมลงแบบโอ้โหลงจนได้เยอะมากเลย มาเรามาดูกันตัวกลาง ไม่ใช่ตัวในเลดนี่หว่า โอเค เอี้ย เอี้ย ปวดหัวเลย โอ้ย โอ้ย เก็บมาตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยนะเว้ย แม่ม เฮ้ย ซื้อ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 เลย อ้าวเต็ม แป๊บ แป๊บ ขอเวลาแป๊บ ขอเวลาแป๊บตัวเยอะตัวเยอะมาก สงสัยเราคงต้องเอาออกสักตัวหนึ่งเอาเป็นพวกดาวน้อยๆแล้วกันเนาะ พวกดาวน้อยๆก็จะมี ไอ้สองตัวนี้เหรอ แล้วผมขอ ทำอะไรดีวะ เกี่ยวกับอัศวินธาตุนี่แหละจะทำอะไรวะลืมแล้ว อ๋อใช่บวก5บวก5ตัวนี้ เอามา มารวมพลังกันหน่อยหนูๆ อ้าวมีเสียงใหม่ด้วยครับ เสียงเป็นปื้อวึ้งแทน ถ้าใครไม่สังเกตนะ ผมสังเกต โอเค ใส่เข้าไป ฟอง โอเค มาเราไปต่อ นะครับเปิดกันอีกแพ็คหนึ่ง
Everything you're looking
เพื่อความคอมโบ ในการเรียกน้ำตา ค่อยชื่นใจหน่อย มาตัวจับกินนะมาให้หมดเลย เอาเป็นแบบ มาเปิด2ใบข้างๆนี่ก่อนแล้วกันนะครับ โจะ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  คุ้นๆเนาะ เหมือนนาย จะ นั่นไงรู้สึกว่าเป็นตัวที่ชอบเบ่งกล้าม ใครวะ ใคร มาอีกตัวนึงครับ อีกแล้วเหรอเหมือนเราคุ้นๆเธอเมื่อเราเคยเห็นเธอมาตั้งแต่ชาติบางก่อน อะไรของมันวะเนี่ย เฮีย ตัวสุดท้ายใบโบนัสนะจ๊ะ ลูลี่แน่เลยว่ะผมสีอย่างเงี้ยมีตัวเดียวแน่นอนครับ กูขอเป็นเซอินก็ได้กูจะเอาไป limit break ไม่ใช่หรอลูลี่จริงด้วย เอามาทำไม เอาลูลี่ไป limit break เลยดีไหมเนี่ย แม่งเอ้ย อยากจะฆ่าคนทำเกมจริงๆใครเป็นคนคิดเลทขึ้นมาวะเนี่ยฮะ งั้นก็ โอ้ย ออก ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ เลทไม่มีจริง เลทมันคืออะไรวะ เอาเลทมาทำไม อันก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Seven Knights โหน้ำตาปานกิเลสเลยทีเดียว น้ำตาจะไหลเลย โอ้ ไม่ไหวจริงๆแต่ละตัวนี่แบบ แทบร้อง แล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับถ้าชอบจะไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมถ้าชอบก็กด subscribe ไลค์อะไรก็ได้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ <laughs> จะร้องไอ้เหี้ย